สวัสดีครับ วันนี้ภาษาออนแอร์มีสาระดีๆมาฝากนะครับ ครม.อนุมัติแจกเงินเราชนะ เจ็ดพัน บาท อีก สองจุดสี่ ล้านคน คณะรัฐมนตรีอนุมัติแจกเงินเราชนะจำนวน เจ็ดพัน บาทเพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคน โดยขยายเวลาใช้เงินถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการเราชนะ เพื่อให้ผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการ สามารถได้รับความช่วยเหลือตามโครงการ และสามารถใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับภายในระยะเวลาที่เหมาะสม ตามที่กระทรวงการคลังเสนอดังนี้ หนึ่ง ขยายกลุ่มเป้าหมายและกรอบวงเงินของโครงการจากกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน กรอบวงเงินไม่เกิน สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท เป็นกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ สามสิบสามจุดห้า ล้านคน หรือเพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคน ใช้กรอบวงเงินไม่เกิน สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สามพันสี่สิบสอง ล้านบาท สอง ขยายระยะเวลาใช้วงเงินสนับสนุนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการจากสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือ สสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าของโครงการเราชนะณวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้ว รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสองจุดแปด ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้า และผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ จำนวนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนกิจการ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ หนึ่ง ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวน เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท สอง ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วจำนวน สิบหกจุดแปด ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท สาม ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน สองจุดสาม ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบเก้า ล้านบาท